สบายดีพี่น้องปิ่งเป็ดปิ้งเป็ดมาีิมันผักบเบาปีบาเบาปีสองตัวมาี้ปิ่งเป็ดเธ <c oughs> อมว่า่ะ ปิงเป็ดปิงเป็ดเลือดแปฝงเสิบเสียบเอาเอือบเอือบหอดขั้นตอนเอือบใส่แป้งงอลงไปน้ำตาลใส่เกลือหน่อยนึง ตามด้วยเครื่องหอสิงไข่ตามเรียบร้ยวยนะหอสิงไข่เสียขาพร้อมใส่หัวบักเทียมพร้อมเผ็ดยิยบหน่อยหนึ่งใส่ซอสถอยน้ำลมลงไปป้งเป็ดป้งเป็ดพิน่นงมาเดอ้อน้ำปลาลงไปใสยย่ยวลงไป ຍ້ານຫນ້ອຍອືຄົນບາດນີ້ນະຊວຍເໃນວເຄື່ງໃນใส่ເດືດແປ ขัวเครื่องในใส่เลือดเปลี่ยนก่อนปิป้งเป็ดปิ้งเป็ดมาเลยพี่นอ้องจวดจวดกำลังปิ้งกำลังปิ้ง เปลี่ยงใส่อันบอกเริ่มเป็นตะแซบแล้วเริ่มเป็นตะแซบแล้วพี่น้องมาเ,เรื่อกิ่นปิ้งเป็ดน้ำบาวต้ากินเริ่มหอมข้าวดังละ

หนาแซ่บตังเลยันใส่คอนดินลงกอนงหนักึนล้งนีเป็นตัวแบบคนกี่วยวกว,วดจว,วัดรวจดเกี่ยววัละสองคัน

มาด้อยทุกคนกินปิ้งเป็ดเลือดเป็งน้ำกันด้ออันนี้ตะวันสายอันนี้บ่าวแอดมอนิจัดปิ้งเป็ดสองตัวพี่น้องเลือดเป็งกับสองถาด